สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการวิถีธรรมวิถีไทย ทางช่องททบ5ทุกเช้าวันเสาร์เวลา 5:30 ถึง 6 โมงเช้าค่ะวันนี้นะคะน้องจิ๊บก็ได้อยู่ที่วัดป่าธรรมกโมนะคะ ตำบลท้ายทุ่งอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรนะคะคราวนี้นะคะมีสาระดีๆนะคะมาฝากท่านสาธุชนอีกเช่นเคยนะคะ
วันที่ 10 11 นี่จะมีงานกฐิน
งานกฐิน
เป็นกฐินสามัคคีจากท่านเจ้าคุณ แล้วก็นายกอบต.ของพื้นที่มาเป็นเจ้าภาพใหญ่
ค่ะ ก็เชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะมาร่วมงานทอดกฐินกันได้นะคะที่วัดป่าธรรมกโมนาบัณฑิตนะคะค่ะและภายในวัดป่าธรรมกาโมนะคะก็กำลังก่อสร้างพระอุโบสถหลังใหม่แล้วก็กำลังก่อสร้างวิหารนะคะ
ครับ วิหารศาลาเป็นศาลา
ใช่ค่ะ
เวลาที่เขาสวดมนต์ทำบุญนะคะ
สวดมนต์ สวดมนต์ทำบุญ
อ๋อค่ะก็อยากเรียนเชิญท่านสาธุชนผู้ใจบุญคนไหนนะคะอยากจะร่วมสร้างโบสถ์นะคะหรือสร้างวิหารก็ติดต่อได้นะคะที่เบอร์พระอาจารย์นะคะค่ะและภายในวัดนะคะจะมีความเป็นไปมาอย่างไรเดี๋ยวน้องจิ๊บจะให้พี่ท่านไวยาวัจกรนะคะพาน้องจิ๊บนะคะเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดและไปกราบนมัสการหลวงพ่อพร้อมๆกันเลยค่ะไปเลยค่ะ
ครับผม
เจริญพร อาตมาชื่อพระสมุทรสวิตปัจโชโต วัดป่าหน้าบัณฑิต ตำบลไทยทุ่ง อำเภอทับค้อ จังหวัดพิจิตร ถ้ามีจิตศรัทธาสร้างพระอุโบสถหรือศาลาปฏิบัติธรรม เป็นสถานที่สำหรับ ปฏิบัติธรรมที่วัดป่าหน้าบัณฑิต ถ้ามีจิตศรัทธาก็มาสร้างบุญสร้างบารมีได้อย่างนั้น การเสียสละทรัพย์ภายในเพราะงั้นเป็นอริยทรัพย์ภายในของเรานี่แหละวันนี้กำลังก่อสร้างพระอุโบสถเหมือนกัน ในพุทธศาสนาเหมือนกันกำลังลงรากฐาน อันมั่นคงถาวรไว้ เพื่อได้เรามีศรัทธาได้ร่วมบุญสร้างกุศลด้วยกันนะเพราะพระอุโบสถนี้เป็น ที่สถานที่สร้างบุญสร้างกุศล ไว้ทุกวันนี้ เป็นร่วมสารกรรมลงอุโบสถก็ได้ บวชพระบวชลูกหลานก็ได้ทุกวันนี้ เป็นสถานที่ลงสังฆกรรมต่างๆงั้น ได้เข้าอุโบสถก่อนลงอุโบสถสามัคคีร่วมกันได้งั้นก็มีศาลาด้วยที่บำเพ็ญภาวนามีศาลาปฏิบัติธรรมด้วย ใช้กรรมฐานวัดป่าเรา วัดป่านาบัณฑิตอำเภอทับค้อตำบลไทยทุ่งจังหวัดพิจิตร ถ้าญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่มีจิตศรัทธาร่วมบุญกฐินก็ มาตามนี้แหละ บุญกฐินเดือนพฤศจิกาวันที่10 11นะครับ เป็นกฐินสามัคคีเหมือนกัน ได้สาธุชนทั้งหลายที่มีจิตศรัทธา ที่จะมาร่วมบุญด้วยกันก็ได้มา ทุกสารทิศมางั้นมาร่วมกันสร้างวัดสร้างวาในพุทธศาสนา เป็นการสร้างถวายเป็นพระพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ในพุทธศาสนาเรานี่แหละ วัดวาอารามก็เป็นสถานที่สำหรับบำเพ็ญภาวนางั้น ในการสร้างบุญสร้างกุศลไปงั้น เผื่อภพหน้าชาติหน้าเราจะได้เกิดเป็นมนุษย์สมบัตินะสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเป็นที่อยู่ที่อาศัยงั้น บุญที่เราที่ทำไว้ได้ไป จะไปรองรับเรานะในภพภูมิที่ดีงั้นภพที่ดีงั้น ในภพข้างหน้างั้น อานิสงส์ที่เราทานไปเนี่ยจะไม่อึดไม่อยากไม่ยากไม่จนงั้นเรายิ่งทำยิ่งได้ยิ่งร่ำยิ่งรวยงั้นคนที่สร้างบุญกุศลไว้ในบุญตัวนี้เนี่ยจะไปรองรับเราไว้รองรับเราไว้ อยู่ตลอดเวลางั้นบุญที่จะไปเลี้ยงกายใจของเราได้ ไปที่ไหนก็ไม่ลำบาก ไม่ยากเข็นว่างั้นไปที่ไหนจะมีแต่ความสุขความเจริญนะ มี สิ่งไม่มีก็จะค่อยมีเรื่อยๆขึ้นไปงั้นสูงสูงขึ้นไปงั้น ด้วยอำนาจคุณพระรัตนตรัยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงปกป้องรักษาคุ้มครอง ชาวพุทธของเราทุกคนนี้ ให้นึกถึงว่าเราเกิดในแผ่นดินไทยเรานี่ ได้มาเจอครูบาอาจารย์ที่ดีเป็นพระอรหันต์ด้วย ให้ระลึกถึงว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี้ ต้องค้ำกันอยู่งั้น จะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้งั้นเอวังปกาลสนีอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง